สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ พบกับแควนนะคะสำหรับบทนี้นะคะ เราจะขึ้นบทใหม่ค่ะ บทที่ 3 การวัดความยาวค่ะ เราไปดูนะคะ บทนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง 1. เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถวัดและบอกความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะ 2. นักเรียนสามารถคาดคะเนความยาวเป็นเมตรได้ค่ะ 3. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความยาวโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรและเซนติเมตรค่ะ 4. นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะสำหรับบทนี้นะคะ เราจะเรียน 3.1 ค่ะ การแก้ปัญหาการวัดความยาวแบบเป็นเซนติเมตรค่ะ เรามาดูนะคะให้นักเรียนค่ะ เปิดหนังสือหน้า 149 ค่ะ เล่มสีม่วงนะคะจำอุปกรณ์ที่แควนให้เตรียมสำหรับคลิปที่แล้วได้ไหมคะ ก็คืออะไรคะนักเรียนคือไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ไม้บรรทัดของเราจะมี ข้างบนกับข้างล่างเห็นไหมคะ ข้างบนคือหน่วยเป็นเซนนะคะ ที่เป็นสีดำๆตรงนี้ ส่วนข้างล่างที่เป็นสีชมพู จะมีหน่วยวัดเป็นนิ้ว โดยเริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากศูนย์นะคะ เริ่มจากศูนย์คือขีดแรกตรงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะมองไม่เห็นนักเรียนดูที่ไม้บรรทัดของตัวเองนะคะ และ สุดท้ายก็คือเท่าไหร่คะ 30เซนติเมตรแสดงว่าไม้บรรทัดนี้สามารถวัดได้ความยาวถึง 30เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ค่ะ พัฒนาความรู้ วัดความยาวของดินสอได้อย่างไร เราก็จะใช้อะไรคะ ใช้ไม้บรรทัดวาดใช่ไหมคะ วัดความยาวของดินสอก็คือเอาดินสอทาบกับไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ ปกติเราจะวัดโดยเริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากศูนย์ใช่ไหมคะ แต่ในหนังสือของเราเริ่มที่เลขอะไรคะ เริ่มที่3เซนติเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนับ 1 ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แสดงว่าดินสอของเรายาวเท่าไหร่คะ ยาว8เซนติเมตรค่ะ นั่นก็คือดินสอมีความยาวเท่ากับ 8 ช่องค่ะ ก็คือ8เซนติเมตรหรือ 8 ซมค่ะคำว่าเซนติเมตรนะคะ ตัวย่อก็คือซมจุดค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนสังเกตค่ะ ปลายดินสอข้างหนึ่งตรงกับตัวเลข 3 และอีกข้างหนึ่งตรงกับตัวเลข 11 ดังนั้นเราสามารถหาความยาวได้โดยไม่ต้องนับก็คือ เอาเท่าไหร่คะ เอา 11 ลบ 3 ค่ะ 11 ลบ 3 เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ8เซนติเมตรค่ะ ต่อไปค่ะเราดูค่ะรูปไม้กวาดค่ะไม้กวาดยาวกี่เซนติเมตรคะเรามาดูค่ะเขาใช้ไม้บรรทัดทาบที่ไม้กวาดใช่ไหมคะแต่เขาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะนักเรียนเริ่มต้นที่10ใช่ไหมคะเริ่มต้นที่10เซนติเมตรและไปสุดที่เท่าไหร่คะที่90เซนติเมตรเราก็เอา90ลบ10ค่ะเท่ากับ80ค่ะคำตอบที่ได้ก็คือ80เซนติเมตรค่ะ ต่อไปค่ะหน้าต่อไปค่ะนักเรียนเปิดรูปภาพเลยนะคะช่วยกันบอกความสูงของพ่อพี่และน้องค่ะเรามาดูค่ะพ่อยืนอยู่กับพื้นใช่ไหมคะพ่อยืนอยู่กับพื้นถูกไหมคะคือตรงนี้ใช่ไหมคะและพ่อสูงเท่าไหร่คะเขาทำเส้นให้แล้วพ่อสูงเท่าไหร่คะนักเรียนสูง170เซนติเมตรค่ะส่วนพี่ล่ะคะพี่สูงเท่าไหร่พี่ไม่ได้ยืนอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมคะพี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะที่40ใช่ไหมคะเพราะพี่ยืนอยู่บนกล่องและพี่สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ160เราก็จะได้พี่สูงเท่ากับ160ลบ40ก็จะเหลือเท่ากับ120เซนติเมตรค่ะคือพี่สูงเท่ากับ120เซนติเมตรค่ะคราวนี้มาดูน้องค่ะน้องสูงเท่าไหร่น้องยืนอยู่บนกล่อง2กล่องใช่ไหมคะมีความสูงเท่ากับ80เซนติเมตรค่ะ แล้วน้องสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะอยู่ที่150เซนติเมตรค่ะเราก็จะได้น้องสูงเท่ากับ150ลบ80เซนติเมตรเท่ากับ70เซนติเมตรค่ะ ตอบคำถามค่ะถ้าเพิ่มกล่องที่พี่ยืนอีก1กล่องหัวของพี่จะอยู่ที่ระดับกี่เมตรพี่ยืนอยู่1กล่องก็คือ40ใช่ไหมคะถ้าพี่ยืน2กล่องก็คือเท่าไหร่คะ80ใช่ไหมคะก็จะได้ ความสูงเพิ่มเท่าไหร่คะกล่องหนึ่งก็คือ40เซนติเมตรเราก็จะได้160บวก40คือของกล่องอีกกล่องหนึ่งก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะคำตอบคือ200เซนติเมตรค่ะ หน้าต่อไปค่ะบอกความสูงหรือความยาวของสิ่งต่อไปนี้ขวดน้ำสูงกี่เซนติเมตรกล่องนมสูงกี่เซนติเมตรค่ะเรามาดูที่ขวดน้ำค่ะขวดน้ำไม่ได้ตั้งอยู่ที่0ใช่ไหมคะไม่ได้ตั้งที่0เซนติเมตรแต่ตั้งอยู่ที่เท่าไหร่คะ2เซนติเมตรค่ะแล้วสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะที่9เซนติเมตรเราก็จะได้9ลบ2เท่ากับ7เซนติเมตรค่ะตัวย่อคือซมจุดนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะกล่องเรามาดูที่กล่องนมค่ะกล่องนมสูงกี่เซนติเมตรค่ะเรามาดูค่ะกล่องนมเริ่มที่ความสูงเท่าไหร่คะ9เซนติเมตรใช่ไหมคะสูงสุดอยู่ที่21เซนติเมตรค่ะเราก็จะได้21ลบ9เหลือเท่าไหร่คะเหลือ12เซนติเมตรใช่ไหมคะแสดงว่ากล่องนมของเรายาวเท่ากับ12เซนติเมตรค่ะ ต่อไปค่ะดูไม้พายค่ะไม้พายยาวกี่เซนติเมตรไม้พายเริ่ม ต้นวัดที่เท่าไหร่คะที่20เซนติเมตรค่ะและสูงและยาวที่สุดที่100เซนติเมตรเราก็จะได้100ลบ20เท่ากับ80คำตอบของไม้พายก็คือ80เซนติเมตรค่ะต่อไปไม้คทาค่ะไม้คทายาวกี่เซนติเมตรไม้คทาเริ่มวัดที่เท่าไหร่คะวัดที่10เซนติเมตรและยาวสุดอยู่ที่100เซนติเมตร เราก็จะได้100ลบ10เท่ากับเท่าไหร่คะได้90เซนติเมตรนั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะเวลาวัดเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องวัดที่0เซนติเมตรเสมอไปเราวัดที่ตรงไหนก็เริ่มนับที่ตรงนั้นนะคะ ต่อไปค่ะมาดูหน้าต่อไปค่ะตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ในรูปจะมีอะไรบ้างคะมีไก่มี นกฮูกนกยูงแล้วก็นกกระจอกเทศใช่ไหมคะข้อ1ค่ะนกกระจอกเทศสูงกี่เซนติเมตรนักเรียนดูสิคะนกกระจอกเทศ ยืนอยู่ที่เท่าไหร่คะที่0เซนติเมตรเลยสูงสุดนกกระจอกเทศอยู่ที่เท่าไหร่คะ ตรงนี้คือเท่าไหร่คะ165ค่ะ ต่อไปค่ะ ไก่สูงกี่เซนติเมตรไก่อยู่ตรงไหนคะไก่อยู่ ที่70ค่ะสูงสุดอยู่ที่130ค่ะเราก็จะได้130ลบ70ค่ะได้เหลือเท่าไหร่คะเหลือ60เซนติเมตรค่ะเราก็จะได้คำตอบคือ60เซนติเมตรค่ะต่อไปค่ะนกยูงค่ะนกยูงสูงกี่เซนติเมตรคะนกยูงเริ่มยืนอยู่ที่เท่าไหร่คะ40เซนติเมตรและสูงที่สุดอยู่ที่110เซนติเมตรเราก็จะได้110ลบ40เหลือ เท่าไหร่คะ เหลือ70เซนติเมตรค่ะนกยูงสูง70เซนติเมตรค่ะต่อไปนกฮูกค่ะนกฮูกยืนอยู่ที่เท่าไหร่คะ90และสูงอยู่ที่110ค่ะเราก็จะได้110ลบ90เท่ากับ20ค่ะคำตอบคือ20ค่ะนักเรียนเขียนลงไปในหนังสือเลยนะคะ สำหรับบทนี้ค่ะสิ่งที่เราได้เรียนรู้คือการวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆเป็นเซนติเมตรอาจวัดเครื่องหมาย การวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆเป็นเซนติเมตร อาจวางเครื่องมือวัดเริ่มที่ศูนย์หรือไม่เริ่มที่ศูนย์ก็ได้นะคะ เวลาวัดนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ว่านักเรียนเริ่มวัดที่0เซนติเมตรหรือเริ่มวัดที่1ที่2ที่3เซนติเมตรนะคะ แล้วเราค่อยมานับความยาวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนทำหน้า 94 ถึง 96 ค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจบทเรียนที่ครูสอนวันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ